ค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พร้อมนะคะพี่น้องป้องปายเนาะถ้าเวลาแอดแจ้งเตือน แนวทางด่วนๆนี่สิได้เห็นก่อนหมู่เลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะกด Subscribe ไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ ค่ะบัดนี้แอดก็สิได้โทรสัมภาษณ์หลวงลุงเนาะค่ะ ซึ่ง ขอเลขแนวทางตัวเลขดับเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อลดต้นทุนในการเสี่ยงเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะบัดนี้เฮามาไปสัมภาษณ์หลวงโทรสัมภาษณ์หลวงลุงเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นัดกัน นัดกันเช้าทุ่มหนึ่งจะสองทุ่มแล้ว
เอารถไปนอนเพิ่นจะได้กินข้าวนำกันแลงเพิ่น
อืม
นมัสการค่ะหลวงลุง
นี่ไปลอยเอาเบอร์ผู้ใดมาอีกเนาะบาด
หลวงลุงเบอร์ข้าน้อยนี่ละเบอร์ข้าน้อย เน็ตมันบ่จวดก็เลยเอา เอาเบอร์ไม่ว่ามึงหามันจวดว่าซั่นค่ะ
โอ้ย มันเมียนบ่เนาะบาดนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
มีหลายเบอร์ป่านนี้แม่นบ่น้อยว่าติหลวงลุง
อืม อ่าเจริญพรเจริญพรเอาวางอยู่ดอกวางอยู่ว่าว่า
ค่ะ มีสาม มีสามช่องเด้นี่อยู่นำกันนี่หลวงลุงอืม
เออเอาว่ามาว่าเป็นหยังหลายๆซ่องแห้งดีมีหยังดี
<laughs>
ค่ะ
แล้วแล้วก็ทำวัด
แล้วแล้วฮอดแต่แล้วทำวัดค่ะ
โอ้แล้วแล้วก็โตมานี่ละติ
จ้าหลวงลุงจ้า
มันทำวัดมวนด้วยล่ะเนาะหลายคนเนาะ
ค่ะ
มันคือหลวงลุงเด้เนาะหลวงลุงดูผู้เดียวไหม
ค่ะ <laughs> มานิมนต์มาพี่เด้อค่ะน้อยนิมนต์มาพี่เด้อ
ออกพรรษาพุ่นละ
ค่ะ
อ่าเจริญพรมาจังไหนเนาะ
ค่ะอยากถามว่าหลวงลุงว่าที่ว่าดอกไม้เจ็ดสีไป
อืม
ไปไหว้ปู่พญานาคอยู่ธาตุพนมนี่หลวงลุงมักเป็นตัวใดก็ค่ะ
อืมดวงลุงมักนี่คือมัก เจ็ดสองหก เจ็ดสองแปดนี่เป็นได้ยากที่สุดนะ
อืม
คือมันเป็นปัญหาเศร้าซื่อๆต้องเอาคำเพิ่นขึ้นที่แรกเลยทำมันเข้าใจวะ
ค่ะ
ทำยังไงสร้างผู้ใดลงมาสวมก็ตามนั่นน่ะที่ลงมาหาเพิ่นนั่นผู้อยู่ใกล้ชิดที่สุดนั่นคือจับเอาตัวขึ้นที่แรกกับบาดสุดท้ายนั่นนะ
ค่ะหลวงลุง
เข้าใจวะ
จ้า
ต้องเอาแบบหลวงลุงบอกนี่คือเวลาเพิ่นลงสวมนั่นเพิ่นบ่ฮู้จักอย่างนี้นั่นน่ะปู่นาคกันนะ
ค่ะ
ต้องอาศัยผู้อยู่ใกล้นี่นั่นน่ะเพิ่นสิลงมาเพิ่นนี่ต้องจับคำขึ้นที่แรกกับบัดคำลงสุดท้ายเท่านั้นนี่
ค่ะ
เข้าใจบ่
จ้าหลวงลุง
มันจังสิแม่นดิมันจังสิแม่นดิ
ค่ะ
คือถ้ำเรามันสูงสุดแล้วมันเก่าห้องแล้วอะนะ
ค่ะ
โอ้ มันได้เก้าห้องมันสูงสุดแล้วเด้นั่นมันสิไปเกินนั่นก็มันก็นั่นบ่ได้เด้นั่นมันได้แค่นั้นได้แค่เก้าห้องเท่านั้นเด้นั่น
ค่ะ
เออที่ว่านั่นหลวงลุงคิดว่านี่คือมันหลอกสองสามลางแม่นว่าล่ะถ้ามันเอาสองไว้นี่ปึ๊บนี่แม่นว่า
จ้ะ
มันเป็นได้แค่นั้นมันเป็นแค่ได้แค่สองหกสองเก้าเท่านั้นนี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขที่หลวงลุงดับนี่คือมันดับคือดับดิ
ค่ะ มีตัวใดแน่เละลงลงลงงวดนี่
ดับคือดับดิดับบนดับล่างนี่มันสิดับเลยดิ
ค่ะ
มันสีนี่เตรียมไว้บ่
ค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมปากกาเรียบร้อยค่ะลงลง
<laughs> เออสองเจ็ดเจ็ดสอง
จ้า
สี่เก้าเก้าสี่
ค่ะลงลงได้ละ
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะแล้วละ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ แล้วละค่ะลงลง
หกสามสามหก
หกสามสามหก
หาคู่เราไปนั่น
ครับ
หาแล้วค่ะลุงลุงหาแล้ว
หาคู่มันก็สิเป็นเลขเท่าไรเป็นเลขจักหางนั่น
เป็นเลขหาหางแต่มันไปกลับค่ะลุงลุงก็สิเป็นสิบคู่พอดี
สิบคู่บนล่างมันก็จะเป็นยี่สิบตัวพอดีแม่นบ่นั่น
ค่ะ
แม่นแล้วครับ
เพราะมันเป็นเลขดับบนดับล่างเนี่ย
ครับ
ค่ะค่ะ
อ่าในเนี้ย
ถ้ามีตัวนี้บ่ต้องลงทุนเลยเนาะลุงลุงเนาะ
ดับคือดับ บ่ต้องบ่ต้องคันมีอยู่นี่บ่ต้องไปซื้อจงไว้อันแต่เติมโทรศัพท์ก็ไว้ลูกไปโรงเรียน
ค่ะค่ะ
<laughs> เออเอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนก็เอาไว้เติมโทรศัพท์ดีกว่า
ค่ะ
ไปในสิบตัวนี่เด้
ค่ะ
แต่มันดับของหลวงลุงนี่มันมันสิบ่แม่นน่ะนะดับยี่สิบห้าตัวประจำมันก็มีคือกันอยู่นำหลวงลุงน่ะแต่ว่ามันมันบ่แม่นน่ะนะมันสู้อันนี้บ่ได้น่ะนะ
ค่ะ
อันตัวนี้แม่นกว่าเนี่ยดับบนล่างเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี่รับรองปีหนึ่งสิพลาดอยู่ดอกสองเทื่อ
ค่ะ
อันมันพลาดผมบ่เป็นหยังนี่พลาดมันล็อกเลขเด้อน่ะนะ
ค่ะ
เราบ่ต้องถามดอกว่าหลวงลุงได้มาแต่ไสอันนี้
จ้า
ศาสตราจารย์เลขคือกันอันนี้ก็ได้
จ้า
<laughs> แบบนี้แต่ละหลวงลุงก็มั่นใจเพิ่นว่ามันหลวงลุงก็ฟังอยู่นั่นนะตอนเพิ่นลงสวมมันน่ะ
ค่ะ
หลวงลุงนั่งอยู่เด้นั่นหลวงลุงก็ได้ฟังเบิ่งอยู่เด้นั่นน่ะ
ค่ะ
มองหน้าหลวงลุงเลยว่ามันมันแม่นตั้งแต่พี่ละตั้งแต่บาทเพิ่นว่าดอกไม้เจ็ดสีวันที่ยี่สิบหกนี่คือร้านติดไปบ่ได้นั่นล่ะมันติดแล้วนั่นคืออยู่แล้วตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดก็คือไปไหว้ไปตามสัจจะไปหยังแล้วก็สิไปเสี่ยงเส้นที่เส้นหยังก็ไปซะนะ
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยนี่อ่านคือปล่อยตัวนี้ละปล่อยเจ็ดสองหกนี่ละ
จ้ะ
เออปล่อยรถเจ็ดสองหกนี่สองหกหกสองก็เขาซื้อบนรางเอาขนาด
ค่ะ
ปล่อยเลยขันเบิ้ลก็เบิ้ลได้แค่สองสองเท่านั้นเรียนเป็นไปบ่ได้หรอกบ่เบิ้ลหรอกสองสองกันน่ะ
ค่ะ มันจะเป็นเจ็ดสองหกนี่เนาะค่ะหลวงลุงเนาะ
เป็นได้เป็นได้เจ็ดสองหกระวัง บาทนี้เขาก็ไม่คิดว่าเรียกหกกับเรียกเก้ามีตัวเลขตัวเดียวกันเนี่ย
อ๋อ
กันซื้อสองหกมันก็ต้องซื้อสองเก้านำจังซี่
ค่ะ
ใช่กับเขาซื้อสิบเอ็ดมันก็ต้องซื้อเจ็ดเจ็ดนำจังซี่กันซื้อสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดมันก็ต้องซื้อ เจ็ดเจ็ดซื้อหนึ่งหนึ่งนำจังซี่เข้าใจปะ
ค่ะหลวงลุง
มันต้องมีความฉลาดปราดเปรียวไป <laughs> ไม่ใช่หนึ่งก็นั้น ไม่เป็นหนึ่งเดียวที่ไปหอบเอาอย่างเดียวได้อน่ะ
ค่ะ
ปัญญาน่ะเขาจะเอาไว้มีให้ใส่ได้อน่ะความรู้แจ้งเห็นจริงแท่งตลอดนี่โลกวิทูน่ะนะ
ค่ะ
โลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกในสัจธรรมทั้งสี่เนี่ยสัจธรรมทั้งสี่ก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเท่านั้นนี่ เข้าใจบ่
จ้าหลวงลุงสาธุค่ะ
อายตนะอายตนะ อายตนะหกก็ หูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์หกก็ได้
โอ้ยจะเป็นอารมณ์ดี <laughs> สิถือสามโตววันนี้แหละเนาะรางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแท้ๆล่ะอารมณ์ดีปานนี้
อ้าว บ่แม่นผมบอกว่าคือมันเป็นไปได้แค่นั้นนะนะ
ค่ะ
เป็นได้แค่นั้นแล้วเลขวันที่สองแปดนี่เป็นเลขมงคลเลขวันเกิดเจ้าฟ้าไส้นะแม่นมามันก็มาได้ยากที่สุดมามันเขาก็ปิดเลยเขาบ่ขายเลยนะ
ค่ะ
ขายเขาก็แค่ว่าจ่ายอยู่ละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปจังซี่นะแต่ว่ามันมายากนะ
ค่ะ
มาได้นะ
ค่ะ หยิบหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็สิได้เต็มๆอยู่ดอกค่ะลุงลุง
ไปเลยเจ็ด ยิบไปเลยยิบไปเลยเจ็ดสองหกกันเลขท้ายกันเห็นเจ็ดสองหกยิบไปรวด
จ้า
อ่ายิบไปเลย
ค่ะ
แต่ไม่รวดยิบไปรวด บ่มีว่าคำบาดว่าว่าบาดบังบ่มีดอก ดับคือดับ แต่ว่า หลังจากมันออกกันนั่นปุ๊บนี่เนาะมันออกหกขาหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ในสูตรในในสูตรของหลวงลุงนี่หลังจากมันออก เออ ยังก็ หาศูนย์เนาะ
ค่ะ
หลังจากมันออกหาศูนย์แล้วนี่เลขมันออกหาศูนย์ปุ๊บเนี่ย มันสิเด่นเก้าตัวเดียวได้ไหมวะ เดี๋ยวก้อนนี่หลวงลุงว่ามันออกอย่างหลวงลุงว่าเด่นเจ็ดตัวเดียวมันออกเจ็ดไปไว้หลักร้อยมันวะ
ค่ะ
นั่นนะมันเลยเป็นเจ็ดหาศูนย์เห็นปะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเก้าตัวเดียวคือกันหลังจากมันออกเจ็ดหาศูนย์แล้วมันเด่นเก้าตัวเดียวบาดเนี่ย
ค่ะ อืม
ถอดออกมาปุ๊บนี่มันจะถอดออกมาปุ๊บนี่มันถอดออกมามันจะเป็น เก้าสิบเอ็ดเก้าเจ็ดกับเก้าห้าเท่านั้นเด้
อืม
บนรางเนี่ยนี่บ่ได้กลับ
ค่ะ
บ่ได้กลับบนรางกันเนี่ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นนี่เป็นได้เก้าหาบ่แม่นหาเก้าแม่นบ่หลวงลุง
เก้าห้าเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเราก็บ่ต้องกลับพร้อมเลขสุดนี่
อ๋อเขียนไว้ให้ดู
บ่ได้กลับ
เก้าห้า ค่ะ ถ้าเป็นไปได้คือเป็นเก้าห้าเนาะหลวงลุงเนาะเพราะว่าข้าน้อยไป ขออยู่ อยู่หอปู่
เก้าศูนย์
ผาแดงมื้อนี้ได้
เก้าศูนย์
ได้เก้าห้า
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็คือตัดทิ่มเลยเป็นเลขดับอ่ะนะ
ค่ะ
เข้าใจว่ามันก็เหลือแต่เก้าห้ากับเก้าเจ็ดเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้ อ่ามีเท่านั้น
ค่ะ
มีเท่านั้นก็คือว่าบนล่างอันนี้บ่ได้กลับ ซื้อคุณบนคุณล่างก็ซื้อบ่ได้กลับ
ค่ะ
นี่เป็นเลขถอดออกมาแล้วนะนี่
ค่ะ
ถ้าบ่ถอดนี่มันสิเป็นเลขสิบหกคู่คนนี้
ค่ะ
ที่มันสิออกได้บนล่างอ่ะนะอันนี้ถอดออกแล้วนะ นะมีแค่นั้น
ค่ะ
แต่ว่าเลขนิมิตของหลวงลุงหลวงลุงบ่ทันได้นิมิตบ่ทันได้ฝัน
ค่ะ ต้องต้องมีอีกรอบนึงเด้อนี่สรุปสรุปตอนมือสรุปเนี่ยคันนิมิตดีกันเลยอย่าลืมบอกขาหน่อยเด้อค่ะ
เหมือนหลวงลุงได้นิมิตหลวงลุงสิโทรไปหาดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่บ่บอกดอกอันนี้มันเป็นเลขศูนย์เลขนั้นซื่อๆดอก
ค่ะ
ลุงบ่ทันได้นิมิต
สั้น ค่ะ สั้นบัดนี้ก็สิขอพรน้ำหลวงลุงแล้วบาทนี่ ฝาก เอฟ ซี นะ
อืมพรก็สิมีหยังพรหลวงลุงบ่มีหยังดอกแต่มีแต่แต่ สิมีหยังก็มีตั้งแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอริยเจ้าเราพอละหันทอนแล้วคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านแล้วเนาะ เออสิบหกชั้นฟ้ากับลูกเทพเทวดาผู้ทรงศีลทรงทานทรงภาวนาท่านละสิบห้าชั้นดิน ก็แม่พระโพธิ์โสภ แม่พระเพิ่งแม่พระพายแม่พระโพธิ์โสภแม่พระธรณีผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา สิบสี่ ชั้นบาดาลก็คือนาคคุดนาคาพญานาคราชหลวงปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา นาโคนาคินทั้งหลายผู้ทรงศีลทรงทานทรงภาวนา ก็ให้เสด็จลงมาเป็นตบะเป็นเดชะปกปักรักษา บาโสกุบาติกาสาธุชนญาติโยมให้มีตั้งแต่ความสุขกายสบายใจ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายไฟหายเสนียดจันไร ลำลำรวยรวยมือวันที่หนึ่ง <laughs> ตอนบ่าย
สาธุ สาธุ สาธุหลวงลุงสาธุค่ะ
ตัวหนาหนาอ้าวมีอย่างบางลุงที่
บ่เห็นเออสันเห็นเออโอเค ค่ะ เอฟ ซี นี่เด้อค่ะเด้อแนวทางเนาะค่ะ หลวงลุงบอกว่าให้เบิ่งคำสุดคำแรกกับคำสุดท้ายเนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะสำหรับเลขดับนั่นสิบคู่นี่ดับอีหลีเด้อค่ะบ่ต้องลงทุนเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะบ่ต้องลงทุนเนาะค่ะ อันนี้หลายงวดแล้วเด้อค่ะตามที่แอดตามหลวงลุงมานี่บ่เคยพลาดเนาะค่ะเลขดับคือดับสนิทค่ะบ่ต้องลงทุนเลยค่ะเฮาไปเปลี่ยนลงทุนตัวใหม่ถ้ามีเลขติด ซุมนี้เฮาก็บ่ต้องลงทุนเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ แต่เลขมั่นใจคักก็มูนั่นก็สิเป็นเจ็ดหกสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเจ็ดหกสองค่ะ
เจ็ดสองหก
เออเจ็ดสอง เอาเจ็ดสองหกด้วยค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ บ่คักเลยว่างเลย ค่ะ สุดท้ายนี่แอดกา ขอให้ เอฟ ซี พรพารวยทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะลำลำรวยๆค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ